สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอาจารย์ซุปมาอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเซ็นเซอร์หน้าบานตู้ built-in ที่เป็นหน้าบานคู่สองบาน เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบครับ วันนี้เรามีเซ็นเซอร์หน้าบานคู่ที่ติดตรงกลางเปิดบานซ้ายหรือบานขวาบานไหนก็ได้ไฟก็ติดนะครับ หมดยุคแล้วครับที่เราจะติดเซ็นเซอร์ข้างเดียวนะครับ ถ้าเราสามารถ ออกแบบและสั่งมาติดได้นะครับ แล้ววันนี้ครับด้านหลังครับเป็นตู้หน้าบานคู่เดี๋ยวอาจารย์ซุปจะมาดูว่า ปัญหาของการติดเซ็นเซอร์บาน คู่แต่เอาบานเดี่ยวมาติดสองอันเป็นอย่างไร นี่เป็นตู้หน้าบานคู่เห็นไหมครับ แต่ติดเซ็นเซอร์หน้าบานเดี่ยวสองอันครับ และติดกับไฟดาวไลท์ไม่แน่ใจว่าการเดินระบบของช่างงานนี้เดินยังไง แต่เห็นไหมครับว่า พอปิดข้างหนึ่งนะครับ ไฟดับ แสดงว่าการต่อเซ็นเซอร์หรือการใช้เซ็นเซอร์ของหน้าบานคู่แบบนี้เนี่ยไม่ success นะครับ และที่สำคัญครับ ในการต่อระบบไฟจะมีจังหวะที่ มีการกระพริบของไฟด้วยนะครับ เห็นไหมครับ และนี่แหละครับคือปัญหาของการติดตั้งเซ็นเซอร์หน้าบานเดี่ยวสำหรับหน้าบานตู้คู่ที่มีสองบาน